น้องๆ คนไหนกำลังหาร้านกด game pass rate 5.0 ราคาถูก ว่องไวอย่างกับมังกี้ ต้องร้านริงกัง บริการกด game pass Blox Fruits Blade Ball Anime Adventure Anime Champion Simulator และเกมอื่นๆอีกมากมาย และไม่เพียงเท่านั้นยังมีบริการกดไก่ตัน Blox Fruits 6 หมัดสุดโหด หรือยังมีไก่เพชร Anime Adventure ต้องที่นี่เลย ร้านริงกัง ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับ map Skibidi Toilet ป้องกันหอคอยมหากาพย์ครับผมโอ้โหหลังจากที่เราไม่ได้เล่นมาหลายปีมากนะวันนี้เราได้กลับมาอีกครั้งนะผมรอบนี้ หลังจากที่อาณาเขตเรานั้นยิ่งใหญ่นะผมนี่เรียกว่ายิ่งใหญ่หรือเปล่า ยิ่งใหญ่แหละนะผมวันนี้เราจะมา PVP ครับผมป้องกันการโจมตีจากโจรสลัดมันบ่อยแล้วนะผมวันนี้เราจะมา PVP กันนะผมก็ระบบมันมีระบบ PVP เข้ามาเห็นไหมทุกคนนี่นะผมเราสามารถท้าสู้ได้เลยนะผมว่าเราจะสู้กับใครนะผมนี่คลิปนี้เราจะ PVP แบบอย่างเดียวเลยนะครับผมเฮ้ยแต่ว่าเฮ้ยก่อนที่เราจะ PVP กันเรามาจัดกับน้องตัวนี้หน่อยดีกว่า Elite เวล11ว่ะทุกคนเอาจีครับผมนี่เราก็ถือว่าเรามาเปิดก่อนเลย Elite เหรอเราก็จัดเลยนะผมก่อน PVP เราคิดว่าตัวละครเราเนี่ยแข็งแกร่งพอที่จะไปจู่โจมใครหรือยังครับตอนนี้โอ้โหระดับ Elite นี่ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับตอนนี้หมายแล้วโอม Thunder Bringer ว่ะเอาเรื่อง โอ้โหเรียบร้อยนะครับผม เอ้าบ้าเดี๋ยวมันมาต่อเนื่องเลยจากการเรียบร้อยนะครับผมเบอร์12ไปเลยไหมมาทีนี้เราจะอยู่กับการ PVP ของจริงแล้วผมเรากดไฟเลยคือตอนนี้เราบอกเลยนะว่าเป็นการ PVP ที่งงงวยมากนะครับผมตอนนี้ เอ้ย ผ่าเอ้ยอ๋อแล้วครับผมตอนนี้เริ่มจู่โจมด้วยสายฟ้าฟาดเวลา PVP มี4นาทีพี่ว่าพี่ได้อยู่มันยิงไม่ถึงแล้วเรียบร้อยยิงไม่ถึงอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับโอ้โหจู่โจมแน่ๆตรงนี้ เราต้องรอก่อนนะทุกคนนะหลักการ PVP พี่ไม่รู้แต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะชนะแล้ว ตุ้ม คริสตัลแตกครับผม โอ้ my god ได้ Strider Camera นะผมตอนนี้พี่สามารถใส่ตัวเพิ่มได้เว้ยนะพี่ต้องใส่ตัวเพิ่มเข้าไปก่อนเว้ยแล้วก็อัปเกรดไปเลยเพื่อการ PVP ที่โคตรเทพของเราแต่ว่าเราไม่มีตัวแดงเลยนะทุกคนนะเดี๋ยวเราไป PVP กันต่อเลยนะผม โอ้ จู่โจมไปหนึ่งครับตอนนี้ระเบิด โอ้ระเบิดมันวางไอ้นี่หรอ นี่โดนแน่นอน โดนแน่นอนตรงนี้ เรียบร้อยครับผมโอ้เป็นการ PVP ที่ไม่ยากเย็นอะไรนะเหลือแค่เราทำมันให้แตกให้ได้นะตอนนี้โอ้แตกเรียบร้อยครับผมมอบเลยครับอย่างนี้นี่ครับผมพี่บอกแล้ว Thunder Bringer แม่งโกงอันเนี้ยโอ้โหตอนนี้ก็ชนะไปแบบง่ายๆเรียบร้อยครับผมโอ้โหอย่างเอาเรื่องเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเปลี่ยนก่อนนะผมพี่ว่าระเบิดไม่ดีพี่อยากได้ skill ใหม่อ่ะขอแบบว่าตีโจรสลัดอีกสักรอบได้ไหมแล้วแบบเผื่อได้ skill ใหม่มาอะไรเงี้ย Elite ว่ะเอาเรื่องวางระเบิดก่อนเลยดูดิประสิทธิภาพของระเบิดจะโอ้ย ประสิทธิภาพระเบิดถือว่าเอาเรื่องจัดนะผมจะบุกฐานพี่มันยากนิดนึงน้องๆเอาดิ เอาตัวใหญ่มาแล้ววางระเบิดเลย ตุ้ม ดูดิโอ้โหหายไปเลยระเบิดโคตรแรงตัวใหญ่มาไหมวางระเบิดรอเลยละกัน ตุ้ม ดูดิโอ้โหหายไปเลยนะผมเลเวล12นะครับผมโอ้โหได้ sticky trap ว่ะหรือว่าทุกคนที่พี่เก็บเพชรไว้พี่อยากจะซื้ออันนี้เว้ยแต่ว่ามันใช้500ไว้ทุกคนมันใช้500เพชรไงแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็น่าจะซื้อตัวเหมือนกันนะผมชอบตัวนี้แม่ง 1,499 Robux <laughs> ตัวส้มก็ยังดีนะผมตัวส้มก็ถือว่ายังดีหรือพี่ควรเอาตัวส้มก่อนดีไหมตัวนี้ไหม เรารอเราไม่ไหวก่อนดีกว่าถ้าเราไหวอยู่เราก็จู่โจมหุยอันนี้นะผมโอ้โหอันนี้ยากแล้วนะผมอันนี้ถือว่าเขาเรียกว่าวางกลไกได้ดีมากนะครับผมแต่เรามีสายฟ้าอยู่นี่ อย่าไปกลัวดิ มาเรามีสายฟ้าอยู่อย่าไปกลัว ตุ้มตุ้มตุ้มแตกไปหนึ่งแตกไปสองโอ้เรียบร้อยนะครับผมแตกสลายไปแล้วเอาล่ะตอนนี้เรามาตรงนี้ได้ยังเรามาตรงนี้ได้ยัง วางระเบิดใส่ไปก่อนเลย นะผม ตุ้มโอ้โหเราต้องรอสายฟ้าเดียวว่ะทุกคนตุ้มดึมตึมแตกครับผมสวยเรามีสิทธิ์อยู่เรามีสิทธิ์อยู่ตอนนี้ เวลายังทันอยู่ นะผมมาตีโอ้โหเราต้องพึ่งสายฟ้าอย่างเดียวแล้วตอนนี้ <laughs> นะผมเราต้องพึ่งสายฟ้าอย่างเดียวแล้วมาแต่ว่าตอนนี้เรามีระเบิดอยู่ ตุ้มสวยนะผมอย่ารีรอนะผมสายฟ้าพาไปโอ้เอาละครับผมตอนนี้เรามาถึงตรงนี้แล้วนะผมแทบจะวินแล้วนะพี่ว่าตอร์ปิโดยิงไม่ถึงแล้วตรงนี้อาจจะมียิงถึงจากฝั่งนั้นแต่ว่าน่าจะตีไม่ถึงแล้วโอ้โหมันจะแวะไปตีแปลงผักอีกไอ้ตัวไอ้มาตีคริสตันมันสิมันจะไปตีแปลงผักข้างๆอีกนะครับผมตอนนี้มีการต่อต้านจากฝั่งตรงข้ามอยู่นะครับตอนนี้แต่พี่บอกเลยว่าสายฟ้าไม่โคตร MVP ที่พี่อยากได้สายฟ้าที่เป็นขั้นแบบขั้นทองอ่ะมันจะขนาดไหนวะทุกคนตีเข้าไปตีมันเข้าไปตอนนี้เราเริ่มรุกรานคนอื่นแล้วพอบ้านเราเริ่มใหญ่เราก็เริ่มรุกรานคนอื่นได้อุ้ยมันเริ่มจู่โจมอ่ะป้อมมันจู่โจมอ่ะจู่โจมเหรอเรียบร้อยครับโอ้โหแตกไปที่เรียบร้อยเราก็ยัง win อยู่นะผมตอนนี้ victory นะผมโอ้ได้ถ้วยรัวๆเลยนะครับผมตอนนี้เพชรจะ400แล้วเราสามารถฟาร์มเพชรได้นะทุกคนนะจะมีบ้านไหนที่สามารถต่อต้านความเทพของเราได้บ้างโอ้ ทุกคนอันนี้แหละของจริงพี่บอกเลยนะผมอันนี้แหละของจริงพี่บอกเลยว่าแปลงผักก็แตกหมดอะตอนนี้แปลงผักมันสามารถช่วย save เราได้ระดับเยอะเลยนะตอนนี้นะ Thunder Bringer อุ้ยโด แตกแตกสวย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 โอ้โหเฮ้ยเราก็มีโอกาสอยู่เราว่าเราแข็งแกร่งพอ สายฟ้าแม่ง OP พี่บอกเลยว่าสายฟ้าแม่งโคตร OP สายฟ้าแม่งโคตร OP พี่บอกเลยนะผมตอนนี้เราคลืบมาแล้วนะผมใกล้ถึงแล้ว โดนหมดอันนี้โดนหมดแตก ตุ้มสวยนะผมตอนนี้เอ้ยเราวางเลยแล้วกันเนี่ยแหละตรงนี้แหละโดน สวยแตกไปครับผมสวยโอ้โห ตึงๆครับตอนนี้ผมตอนนี้เรามาแปลงผักแล้วถ้าเกิดเราหลุดมาตรงนี้ได้คือเราวินแล้วนะผมแต่เวลาเหลือ2 นาที วางระเบิดก่อนเลยนะผม ตูมลาลานไปมันไม่ถึงมันไม่ถึงมันยังถึงอยู่โอ้โหตอนนี้มันยังถึงอยู่นะผมมา แตกไปอีกหนึ่งเรามาวางตรงนี้ละกันไม่ถึงแล้วแบบนี้ก็โดนเนี่ยครับผมยำเลยตอนนี้เขายำแล้วนะเขายำแล้วนะตอนนี้นะผมตอนนี้เราก็ยังไม่พ่ายแพ้นะเหลือ1 นาทีครึ่งพี่ว่ายังไงก็ทันเรียบร้อยครับผมแตกไปนะผมโอ้โห ถือว่าเอาเรื่องเอาราวนะผม เอาเรื่องเอาราวนะครับผมโอ้โหสุดยอดสุดยอดเลยนะครับผมนะจังหวะนี้ชนะไปชนะรวดเลยนะยังไม่แพ้ใครเลยนะครับผมนะโอ้โหแต่บ้านเนี่ยบ้านมันโคตรใหญ่อะ <laughs> ดูบ้านที่ไปขับอยู่ตรงนี้ดิก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ามาลอง PVP ดูนะครับผมมันมากครับผมเกมนี้ใครยังไม่ได้ลองระบบ PVP ลองมาดูแล้วผมสะสมตัวนะไม่ต้องถึงระดับทองก็ได้นะผมคุณแค่มีระดับฟ้าคุณก็สามารถตีบ้านคนอื่นได้นะผมและที่สำคัญนะทุกคนพี่บอกเลยนะไอ้เนี่ยทุกคนต้องมีไว้ แม่งแรงมากแม่งโคตรแรงนะครับผมอัพได้อัพเลยแม่งแรงจริงสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็กระดิ่งไปด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่และจะได้มาเป็นคอมเมนต์แรกกันนะครับผมสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมหรือใครอยากให้พี่มา PVP แบบนี้ก็คอมเมนต์กันได้นะครับผมสวัสดีครับไปแล้วครับจิ้ว